อยู่ว่าการดำเนินการเนี่ย <coughs> มาตรการทางกฎหมายเนี่ยเขาก็มุ่งหวังให้คนเนี่ยนะ ได้เรียนรู้แล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือเมื่อทำความผิดเกิดขึ้นแล้วก็ให้โอกาสในการแก้ไขปรับปรุงตัวแต่นี่เรื่องนี้บางเรื่องเนี่ยบางทีมันก็ปล่อยปละละเลยกันมานาน นะจนกระทั่งมันกลายเป็นค่านิยมของคนที่ชอบฝ่าฝืนกฎหมายฉบับนี้เขาห้ามอยู่แล้วไม่ใช่เหรอการแข่งรถบนเส้นทาง สาธารณะเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วอันตรายนะครับแล้วก็เรื่องเสียงมลภาวะทางเสียงเขามีกฎหมายทุกตัวแต่ก็ยังผิดอยู่นั่นแหละนะอย่างเงี้ยเขาต้องมาพิจารณาดูว่าเอ๊ะใช้หมายกฎหมายปกติเพียงพอไหมหรือต้อง มีกฎหมายอื่นมาในช่วงนี้นะก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าจะต้องไปแหมเอากันจะตายไม่ใช่มันก็เด็กอะนะ ส่วนใหญ่ก็เด็กแต่ปัญหาของเราต้องไปดูตรงนั้นอย่าไปสนใจตรงนี้มากนักไปสนใจว่าทำไมเขาถึงมาแข่งกันอยู่ อันที่สองก็ในบรรดาเหล่านั้นเนี่ยอยู่นอกระบบการศึกษาประมาณสัก 40% ได้ คือไม่เรียนหนังสือไง ก็มีเวลาว่างเยอะพอสมควรพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาอยู่กับลูก เพราะนั้นก็เลยให้เงินให้ทองไปทำรถไปซื้อรถอะไรมา มันก็เกิดปัญหามาหมดนะปัญหาสังคมอ่ะ เริ่มจากครอบครัวที่เราบอกไว้ว่าครอบครัวต้องเข้มแข็งนะแล้วก็โรงเรียนสถานศึกษาสังคม วันนี้ถ้าเรามุ่งหวังการใช้อำนาจอย่างเดียวใช้กฎหมายอย่างเดียวมันแก้อะไรไม่ค่อยได้ที่สนามอยู่แล้วเนี่ยไปเปิดสิพัทยาก็มีเนี่ยไม่ไป ทำไมจะต้องรองรับพวกนี้ตลอดเลยนะทำผิดกฎหมายก็อ่ะผิดไอ้นี่ไอ้โน่นก็อ่ะหาอะไรให้เปิดทำไมไม่ไปแก้ตรงต้นเหตุแล้วมันแข่งกันทำไม นะไอ้คนที่มาแข่งมีอาชีพมีรายได้ยังไงพ่อแม่เดือดร้อนหรือเปล่า แล้วทำให้คนอื่นเขาตายเจ็บด้วยหรือไม่ที่ผ่านมาก็ชนตำรวจตาย เจ้าที่ตายคนบาดเจ็บสูญเสียเยอะแยะหมดนะก็ไปว่าดิอย่าสอนให้คนไม่เคารพกฎหมาย สื่อก็ต้องช่วยนะต่อไป
แก้กฎหมายนี่คือจะไปเพิ่มโทษผู้ปกครองด้วยหรือเปล่าคะ
ยังไม่ไปถึงตรงนั้นกำลังหารืออยู่จะต้องรับผิดชอบกันยังไง นะ เอาจากเบาไปหาหนักก็แล้วกันนะอย่าเอา เหมือนเป็นไข้กินยาแรงอย่างเดียวมันไม่หายก็ตายเลยทั้งนั้น ค่อยๆผมคิดว่าคนโดยเขาเรียกอะไรพื้นฐานแล้วคนทุกคนไม่อยากทำความผิดหรอก แต่มันต้องมีอะไรทักอย่างโดยเฉพาะสภาวะทางจิตใจเขานะ อาจจะขาดความอบอุ่นอาจจะ อะไร ไม่ได้ใช้วิธีการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะความพอเพียงมันไม่เกิด ต่อไป เรื่องอะไร
ท่านนายกคะเรื่องซีเกมอะค่ะที่ไทยเป็นเจ้าซีเกมแล้วทางรัฐบาลจะมีรางวัลหรือว่ามีอะไร
ทำไม ก็มีอยู่แล้วก็มีมาตรการอยู่แล้วใครได้ที่หนึ่งไอ้ใครได้เหรียญทองก็200,000มั่งกติกาเขามีอยู่แล้วนี่ ทุกคนน่ะก็รวมกันกี่คนกี่ทั้งทีมมันก็มีตัวเลขของมันอยู่แล้ว ให้ทุกครั้งอ่ะนะ ครั้งแล้วก็ให้
รัฐบาลจะจัดงานเลี้ยงให้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้กระทรวงคมนาคมไอ้กระทรวง ท่องเที่ยวกีฬาเขาเสนอมา ก็ดีใจกับเขานะ เขาก็ทำจนได้นะปีนี้เราก็เป็นเจ้าเหรียญทองก็น่ายินดีนะเมื่อวานผมก็นั่งดูอยู่ ก็เขาเล่นได้ดีข้อสำคัญคือ เราได้แสดงให้เห็นว่านักกีฬาไทยเป็นผู้ที่ก็โมโหหงุดหงิดมันก็เลยทำให้กีฬามันแย่ลงไปด้วย ถ้าเราทำแบบนี้ก็เห็นว่าในวันแรกที่มีปัญหา เรื่องการแข่งขันฟุตบอลนะก็มีคนต่างชาติเขาก็ชื่นชมนะ เขาบอกเราเป็นสุภาพบุรุษในสนามกีฬาเขายังว่าคุณเขาเองเลยด้วยซ้ำไปนะว่าเล่นกีฬาแบบนั้นไม่ได้ เนี่ยมันต้องช่วยกันยกระดับอย่างนี้ไม่ใช่ ว่ากันไปว่ากันมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะสรุปว่าไม่ดีทั้งหมด เราต้องให้กำลังใจเขา เมื่อวานนี้ก็อยากให้กำลังใจพม่าเขาด้วย นะที่เขาเป็นคู่แข่งแล้วคู่แข่งกีฬานะแต่อย่างอื่นเขาไม่ได้พันธมิตรกัน ต้องรู้จักให้กำลังใจคนอื่นเขาด้วยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามนะผมไปผมก็แสดงตัวอย่างของผมแล้ว ก็ตะกร้อตะเก้อผมก็ยินดีกับทีมแพ้ ของพม่าเมียนมาเขาเพราะเราเพื่อนกัน เห็นว่าผมก็จับไม้จับมือก็ไปด้วยกันกับท่านรัฐมนตรีพม่านั่นแหละเมียนมา ที่ไปดูการแข่งขันอยู่นะก็ผมก็ไปคุยนักกีฬาเขาอะไรเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องให้กำลังใจเขานักกีฬาพอมันแพ้เนี่ยขวัญมันก็ตก นะเราไม่ให้กำลังใจกันเองแล้วใครจะให้ล่ะ ต่อไป เอาดิ
ท่านนายกฮะเรื่อง ICAO ฮะรัฐมนตรีคมนาคมรายงานแล้วมีความคืบหน้ายังไงครับ
ความคืบหน้าของเราก็ตอนนี้ก็เสนอขอมาแต่งตั้งปรับย้ายคนในกรมต่างขึ้นมานะกำลังพิจารณาอยู่ ก็สามารถตอนนี้มันทำงานได้แล้วก็คือมีคนเข้ามาเริ่มแล้วบรรจุเข้ามาจ้างเพิ่มมานะแต่อันนี้ในงานของโครงสร้างที่มัน <coughs> จะเป็น เขาเรียกอะไรที่มันเป็นโครงสร้างที่ ยั่งยืนนะก็กำลังทำอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่ามติครม.มันยังมีอยู่นะตัวเดิมนะมันต้องแก้ไขทีละอย่างเพราะว่าเขาบอกให้กำลังใจเราว่าเราแก้ไขได้ดีนะเขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือแต่เรื่องของการที่จะเลื่อนต่างๆเรื่องของใบเหลืองใบแดง นะทั้งค้ามนุษย์ทั้งอะไรก็แล้วแต่อย่าไปกังวลนะมันเป็นปัญหาเดิม แต่วันนี้เราก็ได้บอกว่าเราแก้ทุกอย่างนะท่านต้องมามองตรงนี้ที่ว่าเราแก้ทุกอย่างแล้วแต่ถามว่ามันจะเขาจะให้เราหรือไม่ไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ต้องช่วยกันวันนี้พอเราทำแบบนี้ก็มีโวยวายกัน อะไรเช่นประมงประเมิงก็บอกไป อะไรล่ะ อะไรทำให้เขาไม่มีรายได้อะไรเราเนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่าเอ๊ะจะทำไงกันต่อไป แล้วเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้หรือ นะมันก็มีปัญหาหมดอะแล้วถ้าควรไม่ช่วยกันนะรัฐบาลจะทำอะไรได้ ไป
ท่านนายกคะเห็นทางสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเขาออกมาชี้แจงว่า ทางคสชค่ะ ขอความร่วมมือไม่ให้จัดเสวนาเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112
คุณว่าควรไหมล่ะ คุณควรไหมคุณเป็นคนไทยอ่ะคุณควรไหมถ้าไม่ควรก็ไม่ต้องถามคำถามนี้เป็นเรื่องอ่ะถ้าคุณคิดว่าควรคุณก็ไม่ใช่คนไทยมั้ง บอกไหม
นายกครับช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่จะเข้าเดือนรอมฎอนแล้วครับนายกมีมาตรการพิเศษใน3จังหวัดนะครับ
ไม่มีมาตรการพิเศษมีมาตรการอยู่แล้วคือการรักษาความปลอดภัยทุกคนให้ได้ วันนี้สถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้น ก็เห็นว่าประชาชนออกมาสวดขอมนต์ขอพรกันเป็นหมื่นๆคนเมื่อวานนี้กองทัพภาคสี่เขาก็นำออกมา ก็ทั้ง วันนี้เราก็ต้องเร่งรัดในการบริการทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนภาคประชาสังคมธุรกิจต่างๆให้ร่วมมือกันว่าเอ๊ะทำยังไงมันจะสงบให้ได้นะ โดยยิ่งในปลายปีนี้การเข้าสู่การเป็นสมาชิกโอกาสเขาก็หายไปนะในการที่จะมีคนมาลงทุนเขาอยากมาเยอะในการลงทุนภาคใต้มันติดอยู่เรื่องเหล่านี้นะก็ต้องถามคนในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะผู้นำศาสนาเขาจะช่วยกันอย่างไร นะถ้ารัฐจะใช้กำลังใช้กฎหมายอย่างเดียว มันก็ไม่จบสักทีมันต้องเป็นความร่วมมือระหว่างกันนะ ตอนนี้เรื่องของการพูดคุยแต่ก็เดินไปเรื่อยๆนะ วันนี้มีการประสานการแบบอะไรอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะทำอยู่นะ
ทางฝ่ายความมั่นคงรายงานแล้วว่าทำไมการพูดคุยสันติสุขยังไม่
พูดอยู่เมื่อกี้ไงแล้ว ก็เขากำลังไปตรวจสอบข้างล่างถึงกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อยู่บางกลุ่มมันง่ายหรือไงที่เขาจะมาออกมาทีเดียว ซึ่งหลายอย่างก็หลายกลุ่มก็ถูกลืมไปหมดแล้วล่ะนะมันก็ พอวันนี้พอ สิ่งสำคัญที่ผมบอกเลยไงถ้าเราเดินหน้าเรื่องนี้มันผิดนะมันจะเป็นการยกระดับหลายๆกลุ่มขึ้นมานั่นคือสิ่งที่ท่านต้องกังวลแทนผม เข้าใจไหมบางกลุ่มเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วมันหายไปนานแล้วพอไปเอ่ยชื่อมากันใหม่ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากว่าโดยท่านไม่มีเจตนาหรอกผมรู้ท่านก็หวังดีนะ แต่เราต้องมองให้มันรอบคอบ นะทำไมผมถามมาตั้งหลายครั้งนะสื่อเนี่ยคุณต้องช่วยผมไอ้อย่างเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ไหมมันจะเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุผมก็เป็นทหารเก่า ใครจะมาปฏิวัติได้ เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำตัวกันอย่างไร ในเมื่อเราทำมาไม่ได้ทำอะไรก็ปฏิวัติไม่ใช่ ไอ้ที่ผมออกมาเนี่ยอะไรผมรับว่าผมทำ แต่ผมมาทำเพื่อไม่ให้มันเกิดอีกในวันหน้าทำไมจะต้องไปยุกกันออกไปออกมาให้มันบ่อยผมไม่เข้าใจ ไม่มีเรื่องมันจะออกมาทำไมออกมาได้เหรอใครอยากจะมาแบกรับความรับผิดชอบแบบนี้เล่าไม่มีหรอก นะ
การสร้างให้เกิดความหวาดระแวง
ก็สร้างแต่แล้วคุณก็ขยายเข้าไปไง แค่คนพูดคนเดียวนะใครก็ยังไม่รู้เลย เขาพูดวัตถุประสงค์อะไรยังไม่รู้เลย นะเราทัพเขาก็ยืนยันใครก็ยืนยัน ก็ยังไม่คุยอยู่นั่นแหละมันจบไปแล้วเขาก็พูดกับทุกคนแหละเขาไม่เกี่ยวเขาไม่มี หรอกครับ มันไม่ใช่นิยายนะมันดีแล้วหรือไง สิ่งที่มันไม่ดีอะไรรู้ไหม ผมบอกแล้วผมไปหลายประเทศมาเขาบอกว่าวันนี้บ้านเรามีเสถียรภาพเขาพร้อมจะลงทุนผมไปสิงคโปร์เขาบอกเขาจะลงทุน20 กว่าบริษัท เขาถามผมว่าผมจะรักษาการนี้ได้ต่อไปไหม การเมืองทำให้เหตุการณ์ต่างมันวุ่นวายไหมนี่แหละทุกคนกลับมาดูประเทศชาติกันหน่อยสิ ว่าเขาห่วงอยู่แค่นี้แล้วท่านอาจจะไป อะไรเปิดพื้นที่เวทีสื่ออะไรไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย รักษาการให้มันได้การค้าทุนมันก็ดีขึ้นมันก็สร้างเศรษฐกิจระดับล่างดีขึ้นนี่ถ้าจะเอาเศรษฐกิจก็ดีการเมืองก็ต้องเอาแบบนั้นแบบนี้ผมก็รีบไปโน่นไปนี่ผมยังไม่ได้ฝืนรถแบบผมสักตัวเลยเนี่ยก็เถียงกันไปมาอยู่ได้ ใครพูดอะไรก็พูดไปผมยืนยันรถแบบของผม มีรัฐธรรมนูญก็เลือกตั้งอะไรก็เลือกประชาธิปไตยผ่านก็เลือกไม่ผ่านก็ว่ากันใหม่ก็แค่นั้นเอง
อย่างนี้จะเอาผิดกับคนที่ออกมาปล่อยข่าวไหมคะ
ก็ดูก่อนเขากำลังตามอยู่ พอรู้แหละว่าใคร
แล้วเรื่องการปฏิวัติตัวเองนี่คือไม่มีความเป็นไปได้เลยค่ะคือคนพูดคืออธิบายเท่าไหร่ก็
ก็คุณก็ไม่ต้องอธิบายผมก็เขียนพูด
ช่วย
ทำไม
นะคะเขาไม่เชื่อ
ไม่ต้องสังคมเลิกก็ทีไอ้เรื่องแบบนี้เลิก ข่าวลือข่าวลือถ้าผมไม่ได้พูดก็ไม่มีใครไม่ผมไม่ได้พูดก็คือไม่ใช่ เอางี้ซะบ้างดินิ่งๆกันซะบ้างบ้านเมืองได้สงบนะ จะทำอย่างอื่นไงเนี่ยมันมีตั้งหลายเรื่องต้องทำเนี่ยวันนี้ประชุมตั้งเยอะแยะหมดนะเดี๋ยวก็ฟังโฆษกกันแล้วกัน เรื่องเกษตรกรเรื่องน้ำเรื่องการลดต้นทุนทำไมไม่เสนอข่าวแบบนี้บ้างอ่ะหรือเป็นข่าว อะไรสื่อทหารก็เลยต้องเอาความมั่นคงปฏิวัติรัฐประหารอยู่เนี่ยนะ เลิกก็ทีเปลี่ยนเป็นความมั่นคงบ้าง นะความมั่นคงคืออะไรความมั่นคงในเรื่องของความมีเสถียรภาพของรัฐบาล นะคนไม่ดีก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะแล้วก็ไม่พูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับประเทศชาติวันนี้เขาจะมาลงทุกอย่างนี่เรือครุยก็จะมาเขาอยากจะมาประเทศไทยขนาด 5,000 คน เขาพร้อมจะมาเราก็ต้องมาเตรียมท่าเรือเตรียมอะไรให้เขาเทียบได้ที่ภูเก็ตก่อนคราวนี้ต้องดูระดับน้ำความลึกเรามันได้ไหม กินระดับน้ำประมาณ12 เมตร ก็กำลังสำรวจอยู่นี่คือสิ่งที่เราทำทำไมต้องไปประจานคนอื่นเขาด้วย นะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะเดินหน้าประเทศไปในอนาคตก็ว่ากันมานี่คนไทยก็ต้องแก้ไม่ใช่โพนาไปคนนู้นคนนี้ มันทะเลาะตรงนี้ตรงนี้อันนี้ไม่ได้ผลเขียนไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรสักอย่างแล้วเขาก็ไปมาลงทุน นั่นแหละคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะ
ประเมินมาตรการ แก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพง
ทำไม
เนี้ยงวดแรกอะครับประเมินว่ามัน สำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็เขาขาย80หรือเปล่าแล้ว นั่นแหละสำเร็จแล้ว80แล้วจะแก้อะไรอีกอะก็คุณต้องการให้80ผมก็ทำให้80แล้วคุณจะให้ผมแก้อะไรอีกอะ ฮะ คืออย่าเอาปัญหามันเยอะเทอะไปหมด ก็บอกว่าก็เวลาผมทำผมให้เวลาทำมาตั้งนานแล้ว8 เดือนแล้วทำไม่ได้ ผมก็ให้ทำให้ได้ภายในเดือนเดียว แล้วจะเอาอะไรกับผมอีกอะ ถ้าผมไม่ทำก็บอกเอ้ยมีอำนาจมาตรา4ก็ใช้ไม่ได้เพราะผมทำให้แล้วจะเอาอะไรกับผมอีก ก็เดี๋ยวก็ไปดูที่ระยะ2ระยะ3ทำยังไงวันนี้ก็เกลี่ยดึงโควต้ากลับมาเพิ่มตรงนี้ตรงนั้นก็ลดลงก่อนแล้วเดี๋ยวพอได้โควต้าเพิ่มก็เพิ่มให้ คิดจนหูจะผุอยู่แล้วจะเอาอะไรกันอีก ว่าไงต่อเลย ทำไงเอาลอตเตอรี่ขาย70 บาทไง
ท่านนายกคะได้รับรายงานเรื่องที่มีชาวต่างชาติจ้างหญิงไทยจดทะเบียนเพื่ออ้างสิทธิ์อยู่ต่อในประเทศ
เอามีไปตั้งนานแล้ว ก็ต้องไปไล่ดูเราไปตรวจสอบดู
เพราะว่ามีรายงานว่าข้าราชการ
ก็มีก็ต้องไปตรวจสอบดูไงมันมีไปตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ลงโทษกันวันนี้ก็จะไปสอบสืบสวนลงโทษ ทุกเรื่องมันเกิดมานานแล้ว ก็ไม่ได้ดูแลใจใส่กันมันก็เป็นแบบนี้แหละ พอวันนี้จะทำไปก็ตีไปหมดยุ่งคนนี้คนโน้นจะถูกก็ปล่อยให้เขาดำเนินการไปนะถามได้ผมไม่ได้โกรธท่านหรอกเพียงแต่ว่าพูดให้เข้าใจว่า ปัญหาทั้งหมดวันนี้ไม่ได้ปัญหาเกิดวันนี้นะไม่ได้เกิดสมัยผมเข้ามานะมันเกิดมาตั้งนานแล้วผมพยายามทำทีละอันทีละเป็นร้อยอันเนี่ย ถ้าก็จะเอาแต่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ดี90อันท่านไม่สนใจผมเลย ถ้าต้องสนใจด้วยสิไม่ได้ทวงครับทวงความสมดุลระหว่างความดีความไม่ดีความชั่วกับความไม่ชั่ว ทำไมไม่เขียนแบบนี้เล่า ถ้าเขียนแบบนี้มันก็เหมือนกับสถานการณ์ปกติผมมาเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้ว ก็ทำ ไม่ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ใช่ผมทำทุกเรื่อง ผมจะบอกให้ถ้าผมไม่ทำวันนี้ไว้นะ วันหน้าท่านก็ไปเรียกร้องเอาเองจากคนอื่น ถ้าไม่เรียกร้องเอาเองนะเพราะผมทำให้หมดแล้วพอแล้ว อะไรอีกอะ
วันนี้ในที่ประชุมครม.ได้มีการคุยเรื่องปัญหาภัยแล้งนะคะที่ว่า
ก็เมื่อกี้พูดไปไม่ฟังอีกเมื่อกี้เหลือเกษตรกร คราวนี้เกษตรกรเนี่ยก็มีสองอย่างพวกหนึ่งก็คือเข้าใจพวกหนึ่งก็ไม่เข้าใจหรือพยายามไม่เข้าใจ แต่ผมก็เห็นใจเขานะเขาก็เป็นหนี้เป็นสินนะนี่แหละคือสิ่งที่มันต้องสร้างการรู้ที่มันถูกต้องให้เขาไป ในเมื่อน้ำฝนมันก็ไม่ตกน้ำในเขื่อนก็เห็นว่ามันแห้ง แต่หลายคนก็ยังทำนาให้ได้สองครั้ง ใช่ไหมเล่า เพราะว่าถ้าหากว่าตอนนี้มันเรื่องของขอบที่หนึ่ง ในเมื่อขอบที่หนึ่งเนี่ยถ้าเขาปลูกขอบหนึ่งได้มันก็ต่อไปขอบสองเขาก็ทำนาได้ปีละครั้งข้าวนาปี ไอ้หน้านาปังเนี่ยน้ำมันไม่มีอยู่แล้วนะคราวนี้ดันนาปีก็ทำไม่ได้ขึ้นมาอีกแล้วจะให้ผมไปหาน้ำที่ไหน ผมก็ต้องเตรียมมาตรการว่าจะช่วยเหลืออย่างไรจะเปลี่ยนการปลูกพืชอย่างไรหาอาชีพให้เขาให้มีรายได้อย่างไรคิดจนหัวจะผุอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นจะเขียนให้มันให้แค่มันเลวร้ายไปกว่าเดิมเลยเพราะมันอยู่ที่ฝน ถ้าต้องเขียนผมเอาวิกฤตเป็นโอกาสสอนนี่แหละทำไมฝนถึงไม่ตกทำไมตอบสิ เพราะป่ามันไม่มีเพราะป่าถูกทำลาย26 ล้านไร่ไงเล่า เคยเห็นไหมภาคที่ภาคเหนือมันมีแต่เขาหัวโล้นเคยเห็นไหม นั่นแหละถ้าต้องเขียนข่าวแบบนี้ให้คนเข้าไปสนใจ เอาใจใส่เจ้าที่วันนี้เขาก็ทำเต็มที่แต่ถามว่ามันจะฟื้นป่าให้เกิดขึ้นภายในปีนี้ได้ไหมมันปลูกไม่ขึ้นขนาดนั้นหรอก มันก็แห้งแล้งไปอย่างเงี้ยวันหน้าอาจจะไม่มีฝนเลยก็ได้ ผมบอกไว้ก่อน ผมบังคับฝนไม่ได้นี่นะให้เมฆมาตรงไหนก็ไม่ได้ทำฝนเทียมมันก็ไม่ตก ไม่มีเมฆไม่มีความชื้นไม่มีป่ามันจะเกิดฝนได้ยังไงไม่มีสอนคนให้เข้าใจแบบนั้นต้อง ไม่ใช่จะต้องทำงานให้ได้รายได้ดอกเบี้ย อะไรหนี้สินเยอะก็จะให้ทำยังไงก็ตีหามาตรการ แต่จะให้ได้เหมือนขายปกติมันคงยากอ่ะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะเกษตรกรอยู่ในวงจรเท่าไหร่20 กว่าล้านคนนะ แจกแค่คนละ100 บาทก็20,000 กว่าล้านแล้วนะ เกษตรกรไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวเด้อข้าวมี10 กว่าล้านที่เหลืออีกล่ะยาง มันสำปะหลังอะไรเยอะแยะหมดนั่นแหละใช้น้ำทั้งนั้นแหละ แล้วไงแล้วชดเชยอ่ะเป็นไร่เหรอแล้วทั้งหมดกี่ไร่อ่ะ141 ล้านไร่ตัวเลขการทำเกษตรประเทศเรามี320 ล้านไร่ทำการเกษตร147 ล้านไร่ เอาแค่ไร่ละพันเนี่ยเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่ แสนกว่าล้านนะ เงินที่ไหนอะ เงินที่ไหนตอบมาดิ ภาษีได้เพิ่มยัง พอบอกภาษีเก็บเพิ่มไม่ได้ก็เป็นหน้าที่รัฐบาลมีความผิดอีกอ่ะ ก็การประกอบการมันก็มีปัญหาการส่งออกเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ปรับโครงสร้าง การส่งออกสินค้าเราจากการเกษตรให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นส่งวัตถุดิบไปอย่างเดียวเนี่ยใครทำมา เขาหน้าไปถามรัฐบาลหน้าด้วยนะทำพวกนี้หรือเปล่า นะเพิ่มราคาสินค้าส่งออกให้ได้ข้าวจะส่งยังไงไม่ใช่ข้าวมันก็ตกวันนี้ก็ปลูกแข่งกันทุกที่ไปนั่นแหละ แล้วเราข้าวมันจะดีวันนี้หอมมะลิเราก็มีหอมมะลิอื่นหอมมะลิประเทศโน้นประเทศนี้เขาผลิตมาหมดอ่ะ เราจะสู้เขายังไงนี่เขาเรียกว่าการปรับโครงสร้าง นะเพิ่มความแข็งแข็งในด้านการแข่งขัน เพิ่มนวัตกรรมทำไงข้าวมันจะมีราคาสูงขึ้นนั่นแหละสิ่งที่เราต้องทำวันนี้ก็ทำอยู่ นะกำลังวิจัยพัฒนาอยู่เยอะแยะไปหมดนะ ยางจะทำยังไงก็ตอนนี้ก็เพิ่มผลผลิตการใช้ยางในประเทศตอนนี้ก็ต้องสร้าง Rubber City สร้างเขตอะไรเศรษฐกิจพิเศษมันก็ต้องได้มีโรงงานใช้ยางไง แล้วเขาทำมากันไหมแล้ว แล้วมันจะทำเสร็จภายใน3 วัน 5 วันไหมมันก็ไม่ได้อีก เพราะเราเป็นประเทศที่ผลิตวัสดุอะไรต้นทุนมากอยู่แล้วทางอาหารทางอะไร ยางเยิงใช่ไหมแล้วขายเป็นของเป็นกิโลเป็นกระสอบไปเรื่อยๆเนี่ยผมถามว่าวันหน้าจะอยู่ยังไง ผมคิดไปถึงขนาดว่า demand supply มันควรจะเท่าไหร่ยางควรจะปลูกเท่าไหร่ นะใช้ในประเทศ 30% มันเหลือเท่าไหร่ที่ไปขายต่างประเทศ นะที่เหลือก็สำรองไว้ทำนวัตกรรมเพิ่มมันควรจะใช้ 50-50 อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยอยู่ได้ เกษตรไอ้สวนยางก็อยู่ดีกินดี สวนยางวันนี้ก็ไม่ได้เหมือนประเทศอื่นมันมีทั้งเจ้าของนะเป็นเจ้าของแล้วก็จ้างคนกรีดคนเดือดร้อนเจ้าของก็ไม่เท่าไหร่มันคนกรีดอ่ะเดือดร้อน ใช่ไหมก็ต้องดูแลคนกรีดอีกผมถามที่ผ่านมาทำอย่างนี้ไหม นะก็ถึงเวลาก็เอาเงินไป เงินไปจบปีหน้ามาใหม่เอาเงินไปเงินไปก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอะ แต่ถามว่าทำแบบผมเนี่ยทุกคนก็เดือดร้อนไม่ให้ไม่ดูแลอยากได้เงิน แหมมันไปไม่ได้ นะต้องคิดกันใหม่นะผมว่าต้องสร้างการรับรู้ใหม่ ผมเห็นใจอยู่แล้วพี่น้องประชาชนต้องหาทางทำให้ยังไงกำลังคิดอยู่วันที่หน้าก็จะมีการประชุมอะไรคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจอยู่ ก็จะเสนอมาตรการมาแต่ใช้เงินมากๆมันก็ไม่ไหวนะ เราก็ต้องมีทั้งการ ใช้จ่ายปกติฟังก์ชัน2ก็คือขับเคลื่อนด้านการลงทุน3ด้านสร้างความเข้มแข็งของประเทศด้วยการลงทุนแล้วก็เรื่องของการ อะไรสร้างความเชื่อมโยงเพื่ออนาคต การลงทุนเรื่องน้ำเรื่องรถไฟ อะไรต่างๆวันนี้ที่กู้มาก็กู้มาเป็นส่วนๆกู้เป็นแต่ละปีแต่ละปีไปไม่ผูกพันระยะยาวไม่ได้กู้ทั้งหมดที่ว่าอะไร2 แสนล้าน2 ล้านล้านเลย คือมันผิดกันไหมล่ะแต่ก่อนที่กู้ทั้ง2 ล้านล้านอ่ะ มันต่างที่ผมทำไหมวันนี้ เริ่มต้นผมก็ใช้งบประจำปีทำไปตรงตอนไหนที่ต้องเร่งด่วนมันก็จะกู้มาส่วนหนึ่งเช่นน้ำมันก็มีในส่วนของงบประมาณแล้วก็เพิ่มมา40,000ที่จะต้องเร่งทำปีนี้ให้ได้เรื่องประปาเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เขาเคยทำกันอย่างนี้ไหม วันหน้าของเหล่านี้มันเป็นเอสเซทมันเป็นสมบัติของชาติมันมีรถไฟขบวนมูลค่าเท่าไหร่นะ มันตัวนี้ต้องลงทุนแน่นอนลงทุนเรื่องรางเรื่องรถไฟเรื่องการบริหารเรื่องเยอะแยะหมด แต่วันหน้าของเหล่านี้ ทุกคนบอกเป็นหนี้สินแต่มันเป็นหนี้ที่มันเป็น อะไรทรัพย์สมบัติแผ่นดินที่มีมูลค่า ไม่ใช่ มีปัญหา มองในเรื่องของหนี้สาธารณะเราก็ต้องดูหนี้สาธารณะเราจะบริหารหนี้เหล่านี้อย่างไรวันนี้ก็คณะกรรมการเขาก็นิ่งเขาก็ทำกันอยู่ทั้งหมดเอาทั้งหมดมาเรียบเรียงดูที่มันจะ ชำระกันยังไงยังไง นะถ้ามันไม่มีหนี้สินเก่าอยู่แล้วเนี่ยผมสบายมากไม่ยุ่งอย่างนี้หรอก หนี้เก่าก็ต้องใช้หนี้ ใหม่พอจะทำใหม่มันก็ติดไปหมดหนี้สาธารณะมันก็ยังน้อยอยู่ 47% ถ้าเราไปเขียนว่าเนี่ยจะแบกหนี้ไปเอาจำนวนที่ลงทุนทั้งหมดเรื่องรถไฟเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องน้ำทั้งหมดเอามาหารนี่เรื่องคนถ้าหารนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ ประเทศไปไม่ได้แน่นอน มันก็ต้องเป็น เพราะทุกคนก็ต้องร่วมทุกคนร่วมกันใช้ร่วมกันกินอยู่ ผมก็ไม่ได้ไปได้เงินจากไอ้รถไฟสักสลึงนะ เขาเปิดบริการผมก็ไม่ได้ส่วนแบ่งเขานะ มันก็ต้องมาลงทุนอะลงทุนมันก็ต้องมีการ อะไร3 ปี 5 ปี 7 ปีอะไรทำนองเนี่ยเขามีกติกาอยู่แล้วเขาคุยกันละเอียดยิบเลยนะ ไม่ใช่ตกลงปากเปล่า นะ หลายอย่างนะที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะที่ผ่านมาเนี่ย นะผลประโยชน์เยอะแยะหมด ไม่ใช่พูดเลย
ท่านนายกฮะสปชบางกลุ่มมีข้อเสนอให้เปิดคาสิโนถูกกฎหมายเพื่อนำรายได้
ก็ไปว่ามาเลยแล้วคนไทยยอมไหมเล่า
ครับ
เราไปหามา
จุดยืนรัฐบาลต่อเรื่องนี้
ผมไม่มีจุดยืนนะจุดยืนผมก็ทำงานวันนี้ให้เรียบร้อยเรื่องอนาคตเรื่องจะตั้งเติ้งอะไรก็ไปหารือกันมาคนทั้งประเทศเขาก็รับได้เปล่า ผมไม่มีจุดยืนตรงนี้จุดยืนเรื่องคาสิโนไม่มีจุดยืน
แล้วอีกเรื่องหนึ่งสปชเนี่ยท่านต้องเตรียมปรับโรดแมปนะกรณีว่าเขาสปชเขาเตรียมจะคว่ำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ว่าทำไมปรับเรื่องอะไร
อ้าวถ้าท่านก็ต้อง
รถแบบเขาเขียนไว้อยู่แล้วถ้ามันไม่ผ่านก็กี่วันนะตั้งคณะกรรมาธิการใหม่ตั้งร่างใหม่เท่าไหร่กี่เดือน ก็เท่านั้นผมไม่ต้องไปปรับเปิดอะไรผมเลย
แล้วเป็นมันจะมีการล็อบบี้ไหมว่าให้
ไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ในสปช
แต่ว่าก็ไม่มีใบสั่งหรือการส่งสัญญาณจาก
ผมจะไปสั่งทำไมผมตั้งเขามาแล้วทำหน้าที่ของเขาดิเขามีเงินเดือนกันเนี่ยก็ ทำงานไปดิ เขาตั้งใจทำงานผมคิดว่านะ เขาตั้งใจทำงานทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าคนมันเยอะแล้วมาจากหลายภาคหลายส่วนด้วยกัน มาจากจังหวัดก็มีคัดสรรก็มาจากจังหวัดก็ด้วยจะมาบอกว่ามีส่วนร่วมกันไม่ได้นักการเมืองก็มีในนั้นน่ะไม่มีนักการเมือง มีแล้วทำไมมันสิ่งที่ผมต้องการให้เขาไปหารือกันว่าทำยังไงบ้านเมืองจะเดินหน้าปรากฏว่ามันไปไม่ได้ คือหารือไม่ได้มันก็ต่างคนต่างมีเขาเรียกอะไร มีของตัวเองอะ ความคิดของตัวเองความคิดของภาคการเมืองมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะไปยังไงผมไม่รู้ไง ถ้าประเทศไทยไปยิ้มไปไม่ได้หรอกวันนี้เราปฏิรูป คือวันนี้รัฐบาลที่ทำอยู่ แล้วต้องส่งต่อไปรูปในไปวันหน้ารัฐบาลหน้านี่แหละคือพอยต์คือโจทย์ของผม ท่านก็ไปทำตามนี้แหละผมก็ทำหน้าที่ในส่วนของผมจนกระทั่งมีรัฐธรรมนูญแล้วก็เลือกตั้งผมก็จบหน้าที่ของผม หน้าที่ปฏิรูปวันนี้เขาก็ไปเรียบเรียงมาว่าหลังจากเลือกตั้งไปแล้วเขาจะรัฐบาลใหม่ทำอะไรต่อสช.ก็ออกกฎหมายตรงนั้นเขียนรัฐธรรมนูญตรงนั้นว่าเขาจะทำอะไรกันต่อบ้าง กี่เรื่องทำอย่างไรใช้เวลาเท่าไหร่วิธีการทำยังไงกิจกรรมหลักรองเสริม มันไม่ใช่ว่าจะเลือกจะปฏิรูปภายในปีหรือ2 ปีนะมันเป็นรูปเป็น10 ปีอะทุกประเทศเขาทำแบบนี้ ผมว่าอยู่ไม่ได้อยู่แล้วจะไปอยู่อะไรกันนานนักหนาขนาดก็ทุกคนถ้าทุกคนทำแบบนี้นะวางยุทธศาสตร์ประเทศชาติให้มันชัดเจนขึ้นแล้วไม่เลือกเขาเลือกเราทำให้เอาประชาชนเป็นหลักเป็นศูนย์กลาง จริงใจกับเขา เป็นห่วงเป็นใยเขาไม่เอาเปรียบกับเขาไม่มีผลประโยชน์จากเขา ถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะนักการเมืองทุกคนเป็นแบบนี้หมดประเทศไทยไปได้โลดข้างหน้า เข้าใจไหม คราวนี้มันติดขัดด้วยประชาธิปไตยมันก็ต้องมีเรื่องอะไร คะแนนเสียงเรื่องอะไรเนี่ยมันทำให้ไปไม่ได้ นี่แหละคือปัญหาของเราบ้านเมืองเรามีแค่นี้ นะติดเรื่องคะแนนเสียงเรื่องโหวตอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมันต้องในความคิดผมนะมันก็ต้องมียุทธศาสตร์ประเทศไง จะเดินประเทศเราไปทางไหนยังไงแล้วก็ทุกรัฐบาลที่เข้ามาอะไรที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติก็ต้องทำตามนั้น ไหนที่เป็นเรื่องนโยบายของพรรคการเมืองก็ทำตามนโยบายพรรคที่ประชาชนเขาเลือกมา วันนี้มันเล่นทำตามนโยบายพรรคอย่างเดียวประเทศชาติก็เสียหายถูกไหมล่ะมันก็ได้คนพวกหนึ่งกับอีกพวกไม่ได้ มันก็มีฝ่ายค้านกับฝ่ายบ้านมาตลอด มันต้องมีบางอย่างที่ฝ่ายค้านรัฐบาลต้องร่วมมือกันในทางการทำเช่นการลงทุนสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานต้องยอมกันร่วมมือกันทำนะค้าไปแล้วก็ทำไม่ได้เพราะมันค้านกันไปค้านกันมานะบางแผนงานโครงการมันก็ดีกับประเทศแต่ไม่ให้ทำเพราะฝ่ายค้านก็ไม่ให้ทำฝ่ายรัฐบาลก็จะทำ แต่ก็ไม่ชัดเรื่องความโปร่งใส เนี่ยมันก็ไปไม่ได้หมดประเทศไทย นะ อะไร
ท่านครับวันนี้คลังได้เสนอกระตุ้นมาตรการเศรษฐกิจให้กับรากหญ้าบ้างไหมครับนโยบาย
มาตรการ
ใช่ครับ
คุณผมถามคุณดีกว่าคุณอยากได้อะไร หนึ่ง
ผมอยากได้มาตรการการส่งเสริม
มาตรการ
ครับ
SME สั่งแล้วเดี๋ยวพวกเราให้ชี้แจงมาวันนี้มีมาตรการในเรื่องของการ อะไรลด ดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยอะไรให้มีหมดเดี๋ยวฟังเขาแถลงผมจำตัวเลขไม่ได้นะสั่งไปแล้ว นะก็ต้องชัดเจนวันนี้ก็ช่วยไปเยอะนะ SME ก็มีบางคนวันนี้สื่อเนี่ยบางทีผมไม่ได้โทษท่านสื่อบางสื่อเนี่ยไม่มีข้อมูลแล้วก็เขียนอะไรออกมาที่ว่ารัฐบาลไม่ดูแล SME ทำไมไม่ดูใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว ไอ้คนที่มาให้ข่าวนั่นคือคนที่มันไม่ได้อยู่ในกรอบ ที่รับการช่วยเหลือ ไม่มีศักยภาพ นะมันจะล้มละลายทำนองเนี่ยถ้ามีวันผมบอกอะไร SME มี4อย่างหนึ่งถ้าดีส่งมาต่างประเทศได้เราก็สนับสนุนให้ขยายไปต่างประเทศ สองขยายในประเทศเพิ่มสาขาเพิ่มจุดอะไรก็ว่าไป สามก็คืออะไรที่มันกำลังจะล้มไม่ล้มแหล่เอาให้เขาตั้งตัวได้อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปต่ออันที่สี่อะไรที่มันล้มไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้แล้วมันพังภาพไปแต่เพราะเงินทุนไม่มี แต่มีศักยภาพอยู่มีโรงงานมีลูกค้ามีอยู่เนี่ยเราก็มี4อย่าง แต่อย่างมันก็ให้คนละอย่างไปมันให้เท่ากันไม่ได้ นะทุกคนก็จะเอาเท่ากันหมด15ล้าน18ล้าน50ล้านมันได้ไหมแล้ว ถ้าทำอันนั้นไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องมาเป็นนายกนะให้ใครก็ได้ทำมันต้องเอาเป้าหมายมาดูที่แต่ละประเภทจะต้องทำแต่ละประเภทอย่างแต่ละประเภทอย่างไร เงินตรงไหนใช้ตรงไหนงบประมาณ จะใช้ยังไงจะช่วยเงินต้นเงินดอกดอกเบี้ยเงินกู้นโยบายธนาคารรัฐธนาคารเอกพาณิชย์ แยกกันไปที่จะดูแลกันยังไงนะ ที่ผ่านมาก็โคมโคมลงไป แล้วก็ล้ม NPL ล้มลง มันก็ต้องให้ทุกคนอยู่ในกติกาสิครับ สอนให้ทุกคนอยู่ในกติกา ดูกฎระเบียบเขาบ้าง ไม่ใช่เรียกร้องทุกอย่างทุกอย่างใครจะทำให้ท่านได้ไม่มีหรอกครับก็มีปัญหาระยะยาวซึ่งเราต้องกังวลอยู่นะเดี๋ยวรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ไหมครับเดี๋ยวท่านเล่าให้ฟังนิดนึงนะเพราะว่าท่านรับผิดชอบเรื่องนี้ไปมันมีปัญหาเยอะเรื่องขยะตกค้างขยะอะไรมีพิษมีพิษกำลังทำอยู่คราวนี้ปัญหาคือความร่วมมือ นะ เดี๋ยวฟังท่านกันแล้วกันแล้วถ้าไปสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเราจะทำยังไงนะวันนี้พอพูดถึงเรื่องเก็บขยะปั๊บเสียเงินไม่ได้เลย แต่ต้องมาดูที่ว่าข้อมูลเดิมมันเก็บเงินกันมาเท่าไหร่แล้วใช้ไปยังไงรัฐบาลโปะไปอีกเท่าไหร่แล้วจะทำยังไง ถ้าจะเพิ่มมากกว่านี้มันได้ไหม ไปท่ารู้ให้ผมหน่อย นะโรงไฟฟ้าลิกถ่านหินถนนอะไรไม่รู้ท่าลงท่าเรือขัดแย้งไปหมดเลยแล้วมันจะอยู่กันยังไงแล้ว ถ้าทำพรุ่งนี้ไม่ได้นะวันหน้าไม่ต้องอยู่กันผมบอกให้เลยทุกเรื่องอ่ะเพราะฉะนั้นต้องไปสร้างรู้ให้ประชาชนได้เขาร่วมมืออันไหนไม่เอาก็ไม่เอาแต่ไม่เอาท่านต้องยอมรับสภาพนะว่า ท่านอยู่แบบเนี้ย แล้วคนทั้งประเทศก็ต้องอยู่แบบนี้ เพราะมันไปไม่ได้ไงพัฒนาประเทศไม่ได้ แต่ทำไงว่ารัฐจะต้องไปดูแลผู้เยียวยาคนเหล่านี้นั่นน่ะงบประมาณไม่ทั่วถึง รัฐบาลออกมาก็มีอยู่แล้วจะไปตรงไหน พอไปปั๊บมันก็ไม่ทั่วถึง ถ้าเราทำอย่างนี้ชัดเจนก็ไปพูดกับเขาก่อน มันจะเกิดตรงนี้กับบ้านท่านนะท่านรับได้ไหมถ้าไม่ได้สงสัยเรื่องอะไรก็พาเขามาดูงานดูโน่นผมว่ามันไปได้หมดอะที่ผ่านมามันมั่วๆไงพี่คน นะเดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีนะครับถ้าลมเย็นกับผม ตามท่านขอบคุณครับ ไอ้การทำงานเนี่ยมันไม่ได้นะคือต้องรู้ว่าเราก็ต้องอธิบายเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาไอ้คำว่าถูกใจไม่ถูกใจมันธรรมดาก็อยู่ในใจผมอ่ะเขาก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมล่ะ ถามว่าทุกคนไม่รักชาติรักนะ แต่ถามว่ามันมีความคิดอื่นอยู่ในตัวเขามีของผมไม่มีไง มันก็ต่างกันตรงนั้นไง ไม่ใช่ความว่าตกใจไม่ใจแต่อะไรแล้วบ้านเมืองจะได้อะไรจากตรงนั้น
ไปไกลเลยค่ะไกลค่ะนั่งรถไปมานาน
เดี๋ยวดู
จะได้ประหยัดรถบัส
ก็ไม่เอาไปแล้วก็เอาแล้วล่มคนละตัว ดูด้วยนะผ้าขาวม้าหรือเปล่า